ต้นนะครับ ตามยุทธวิธี
ทั้งหมด ตรงนัก ยกอก อึบ วัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือก นำข้าราชการตำรวจทั้งสิ้น 280 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ มือลง ตามระเบียบ อัง
พิธีกร ก่อนจะ ดำเนินพิธีการในพิธีปล่อยแถว ช่วงนี้ครับกับผมพรจังหวัดนครปฐมจะทำการแสดงยุทธวิธี ใช้เวลาการแสดงประมาณ 5 นาที แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยในเบื้องต้นนะครับ จะทำการ ตรวจกำลังพลตรวจเครื่องแต่ง ตรวจชุดแต่งกายนะครับอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับชุดแต่งกายก็จะมีความพร้อมนะครับทั้งเข็มขัดเส้นที่
ทำการตรวจอาวุธเบื้องต้นนะครับ
2 กระสุนสำรองเสื้อเกราะ ไฟฉายนะครับ นำเรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งการฝึกซ้อมนะหรือการปฏิบัติหน้าที่จริงนะครับ ตำรวจเรายึดหลักความปลอดภัยนะทำการตรวจอาวุธจนเกิดความมั่นใจ ซึ่งกระบวนการต่างๆเราวิธี การฝึกพื้นฐานนะครับเกี่ยวต้องมีเสื้อเกราะ มีเข็มขัดเส้นที่2กระสุนสำรองกุญแจมือไฟฉายและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ยุทธวิธีนั้นมีหลายรูปแบบแต่เราจะ หยิบเอามาเพียงการใช้อาวุธเบื้องต้นเท่านั้น เป็นเวลา พอเหมาะสม เป็นการยิงปืนอย่างฉับพลันนะครับ อาวุธปืนยาวและอาวุธปืนสั้นต่อเนื่อง
เอา ยกมือ ยกมือเป็นหลักวิริยะจัดแถว วันนี้ การแสดงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้เป็นเกียรติและเป็นกำลังใจครับ ท่านพันตำรวจเอกสนทัศน์ตั้งสิทธิ์เสรีวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม กล่าวรายงานต่อ
จัดการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ระดมกวาดล้างขึ้นในวันนี้โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองกำลังอาสาสมัครพร้อมยานพาหนะ เข้าร่วมในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้ จำนวนทั้งสิ้น 280 นาย บัดนี้ผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ครับ
ทุกภาคส่วนและฝ่ายปกครองพี่น้องทหาร และก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานปล่อยแถวในการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นายก องค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาตำบลท้องถิ่น ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้ ซึ่ง การปล่อยแถวนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการป้องปรามที่เหตุที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้น ในช่วงดังกล่าว และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและพี่น้องประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7 วันนี้ คณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง สั่งการมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผบ.ตร.ได้สั่งการทุกกองบัญชาการ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีการเปิดยุทธการในพื้นที่ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อป้องปรามเหตุไม่พึงประสงค์ ตำรวจภูธรภาค 7 วันนี้ได้มีการปล่อยแถวพร้อมกันทั้ง 8 จังหวัด โดยผมมอบหมายให้ทางรองผู้จัดการที่รับผิดชอบพื้นที่ไปเป็นประธานปล่อยแถวหรือเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในแต่ละจังหวัด ซึ่งวันนี้เรามีการปล่อยแถวทั้ง 8 จังหวัด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการป้องปรามผู้ที่จะก่อเหตุในช่วงนี้ ขอบังคับใช้กฎหมาย 100% นะครับวันนี้ผมจึงนำเรียนไปยังผู้ที่ คิดว่าจะก่อเหตุในช่วงการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมขอฝากพี่น้องตำรวจทุกคน นะครับขอให้ทุ่มเท ด้วยความยากสาหะตั้งใจในการทำงานตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้ก็คือพี่น้องประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธา คนดีฮะอยู่เย็นเป็นสุขคนร้ายนี่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ ผมเรียนอยู่เสมอว่าพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7นี้ เราจะปฏิบัติการเชิงรุกทุกรูปแบบนะครับในการกวาดล้างไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดหรือยาเสพติดหรือบุคคลที่มีหมายจับในช่วงนี้เราจะปูพรมทุกพื้นที่ ก็ขอให้เป็นผมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องตำรวจทหารฝ่ายปกครอง ทุกคนนะครับในการกวาดล้างครั้งนี้ ครับ ในโอกาสนี้ ผมก็ขอขอบคุณ ทางพี่น้องทหารฝ่ายปกครอง และก็เพื่อนพี่น้องตำรวจทุกภาคส่วน นะครับ ที่ได้มา ปล่อยแถวอยู่ตรงนี้และจะต้องปฏิบัติการตั้งอยู่ช่วงเวลากวาดล้างตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะครับพฤศจิกายนนี้ ระยะเวลา 10 วันก็ขอให้พวกเรามุ่งมั่นทุ่มเท นะครับ สืบสวนหาข่าวหาเป้าหมายทำการตรวจค้นพิสูจน์ทราบอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ผมก็ขอกราบอาราธนากวาดล้างอาชญากรรมและมีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือปลอดภัยจากโรคโควิด -19 มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนการเลือกตั้ง นายกท้องถิ่นของตำรวจภูธรภาค 7 ณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ
ทั้งหมด เอา ตรง
และตรวจกำลังพลของรถจักรยานยนต์สภ.เมืองนะครับก็เป็นจุดยุทธวิธีอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณรถสายตรวจของตำรวจทางหลวงนะครับ นำ รถมาอำนวยความสะดวกในทุกๆเทศกาลนะครับ การกวาดล้าง จะต้องมีอย่างต่อเนื่องนะครับของตำรวจภูธรภาค 7นะครับเพราะว่าท่านผู้บังคับบัญชามีนโยบาย นะที่จะ ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขต8จังหวัดนะครับโดยเฉพาะช่วงใกล้เทศกาล ลอยกระทงนะฮะ ทุกๆสภ.ของ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับจำนวน12สถานีนะฮะ ก็จะ ประกอบด้วย โรงพักที่อยู่ในเขตถนนเพชรเกษมนะครับพื้นที่ ทบพนะครับรับผิดชอบถนนระยะยาวนะครับตั้งแต่สสพุทธมณฑล สามพรานนครชัยศรี โพแก้วนะครับต่อเนื่องกันมาถึงสภ.สามขันเผือกและก็สภ.เมืองนครปฐมไป จบที่สภ.โพรงมะเดื่อนะครับรับผิดชอบเส้นทางวัดเสด็จโดยตรงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกำแพงแสน นะ ปริมณฑลก็สภ.สามพรานโพแก้วนะครับ พื้นที่รับน้ำนะครับบางเลนบางหลวงครับท่านผู้บัญชาการก็ไป มอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่านอกจากกิจกรรมดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนแล้ว การดูแล ทุกสุขของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับท่านผู้บัญชาการก็เล็งเห็นความสำคัญครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเป็นปิดท้ายด้วยชุดปฏิบัติการของ อินซี 7นะครับกองกำกับสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ตามยุทธวิธี การตรวจอาวุธครับการตรวจอาวุธทั้งปืนสั้นและปืนยาว โดยยึดหลักความปลอดภัย ส่วนชุดแต่งกายนะครับอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับชุดแต่งกายก็จะมีความพร้อมนะครับทั้งเข็มขัดเส้นที่2กระสุนสำรองเสื้อเกราะ ไฟฉายนะครับ